สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เมื่อตะกี้เราไปพักทานข้าวกันมา ตอนนี้เราทุกคนก็พร้อมกันแล้วล่ะสำหรับกิจกรรม เดินแบบประกวดชุดธีมวันคริสต์มาสค่ะ โอ้ย อิ่มเหลือเกิน กินไปเยอะมากเลยเนี่ย ใช่ใช่เราก็กินไปเยอะมากเหมือนกัน หืม คุณแม่ของบาร์บี้นี่ทำอาหารเก่งมากจริงๆ ถ้าเราเป็นลูกสาวบ้านนี้นะ เราคงอ้วนแย่เลย มีอาหารอร่อยๆอย่างนี้ให้ทานทุกวัน ใครจะไปห้ามใจได้ กินจนอ้วนตายกันไปข้างนึงเลย <laughs> คุณแม่เธอเรียนทำอาหารมาจากไหนหรอ <laughs> คุณแม่ไม่ได้เรียนจากที่ไหนหรอก เคยถามแล้วจ้า คุณแม่บอกว่า แม่ก็จำสูตรมาจากคุณยายบ้าง แล้วก็เรียนเพิ่มเติมเองจาก YouTube ด้วยนะ แต่ที่สำคัญมากๆเนี่ย คือคุณแม่บอกว่า แม่เนี่ยใส่ใจและใส่ความรักลงไปในสูตรอาหารของแม่ทุกสูตรเลยจ้า <laughs> มิน่าล่ะ คุณพ่อของบาร์บี้ถึงรักรักคุณแม่ของบาร์บี้เหลือเกิน <laughs> แต่ถึงบาร์บี้จะทำอาหารอร่อยไม่เท่าคุณแม่เนี่ย ผมก็รักบาร์บี้ของผมอยู่ดีนะ <laughs> ฟังแล้วเขินจังเลย เขินแทนบาร์บี้อะ แหวะหมันไส้ <laughs> เอ้า ราแคล ตั้งกล้องเสร็จหรือยังจ๊ะ เออฮะ ตั้งกล้องเสร็จนานแล้วย่ะ อ้าวเหรอ เออเพื่อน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 ๆเรามาไลฟ์กันเถอะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เมื่อตะกี้เราไปพักทานข้าวกันมา ตอนนี้เราทุกคนก็พร้อมกันแล้วล่ะสำหรับกิจกรรม เดินแบบประกวดชุดธีมวันคริสต์มาสค่ะ และเนื่องจากการประกวดในครั้งนี้บาร์บี้เองค่ะที่เป็นเจ้าภาพจัดงานเพราะฉะนั้นบาร์บี้ได้เตรียมนี่ค่ะของรางวัลสำหรับผู้ชนะการประกวดในครั้งนี้ค่ะ จะได้รับรางวัลกองของขวัญกองนี้ไปหมดเลยค่ะ
เย้
เย้ เอาล่ะทีนี้เราจำเป็นจะต้องมีพิธีกรของเวทีการประกวดนี้ด้วยจ้ะอืมมีใครสนใจอาสาเป็นพิธีกรบ้างไหมคะ
ผมเองผมเองครับ
โอเคจ้าเราได้พิธีกรแล้วล่ะโดยไรอันจะเป็นพิธีกรในช่วงการเดินแบบของผู้หญิงนะคะแล้วก็ตอนที่หนุ่มๆเดินแบบกันเดี๋ยวบาร์บี้อาสาเป็นพิธีกรให้เองจ้า
โอเคงั้นเริ่มเลยนะ เอาละครับท่านผู้ชมเมื่อการประกวดเริ่มขึ้นจะมีหมายเลขประจำตัวผู้ประกวดขึ้นที่หน้าจอขอให้ท่านผู้ชมร่วมกันโหวตโดยกรอกหมายเลขประจำตัวผู้ประกวดที่ท่านคิดว่า มีชุดที่โดนใจสุดๆลงในคอมเมนต์ และผู้ที่มีผลการโหวตสูงสุดจะเป็นผู้ชนะรับรางวัลกลับบ้านไปเลยนะครับ ทุกคนพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อม เริ่มเลยนะครับ ผู้ประกวดหมายเลขหนึ่งพัฟฟี่ครับมาในชุดธีมสีขาวแดงโดยสวมเสื้อสีแดงน่ารักตกแต่งด้วยกระดุมสีขาวน่ารักน่ารักสามเม็ดสวมกระโปรงสั้นสีขาวที่มีผ้าลูกไม้ตกแต่งที่ชายกระโปรงน่ารักเชียวสวมถุงเท้าสีแดงยาวคลุมเข่าและรองเท้าผ้าใบสีขาวแดงน่ารักมากๆเลยครับ ผู้ประกวดหมายเลขสองมิชสาวน่ารักผู้มีกระอยู่เพียงคนเดียวในบรรดาเพื่อนฝูงของเราทั้งหมด อ่าเธอสวมเสื้อคลุมกันฝนลายสก๊อตสีแดงและรองเท้าส้นสูงสีแดงคุมโทนสีให้เข้าธีมคริสต์มาสได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว ผู้ประกวดหมายเลขสาม ซัมเมอร์เธอสวมเดรสยาวสีขาวคลุมด้วยเสื้อสเวตเตอร์กันหนาวสีแดง สกรีนลายรูปโลกที่หน้าอกด้านซ้ายของเธอและมีกระดุมสีทองสามเม็ด ซึ่งเข้าคู่กันดีกับรองเท้าสีทองคู่ใจของเธอนั่นเองครับ เอาล่ะ งั้นก็ผู้ประกวดหมายเลขสี่แล้วนะครับ นิกกี้ เธอสวมเสื้อแขนยาวสีแดงมันวับ ปกคอเสื้อสีขาว มีกระดุมทองสวยงาม สวมกางเกงหนังสีดำเท่ พร้อมกับรองเท้าส้นสูงสีแดงสวยงามมากๆเลยครับ ผู้ประกวดหมายเลขห้าแล้วนะครับ ดีดีตัวน้อยของเรานั่นเอง เธอมาในชุดโค้ทยาวสีแดง มีกระดุมขาวๆน่ารักน่ารักตกแต่ง โดยชุดมีลายหัวหมาน้อย สีขาวตกแต่งอยู่ด้วย นอกจากนี้เธอยังสวมหมวกซานต้าใบจิ๋วน่ารักมาด้วยครับ ผู้ประกวดหมายเลขหกแล้วนะครับ ราเควล พี่สาวของผมเองครับ สวยใช่ไหมล่ะ <laughs> เธอมาพร้อมกับธีมเสื้อผ้าลายมิกกี้เมาส์ครับ โดยเธอสวมเสื้อด้านในเป็นลายขวางสีขาวดำ คลุมด้วยชุดสเวตเตอร์หนังสีดำเงาวับ มีแขนเสื้อยาวเป็นสีแดงลายหัวมิกกี้เมาส์สีดำน่ารักน่ารัก และเธอยังสวมกางเกงขายาวสีเทา รองเท้าส้นสูงสีดำ และยังสวมที่ครอบหูกันหนาว เป็นลายมิกกี้เมาส์น่ารักสุดๆเลยครับ เอาละหมายเลขเจ็ดแล้วนะครับ ผู้เข้าประกวดหมายเลขเจ็ด เทเรซา เธอมาพร้อมชุดด้านในเป็นสีดำ คลุมด้วยเสื้อคลุมสีแดง ที่มีดอกไม้จิ๋วๆสีขาวน่ารักประดับ เออ เธอยังสวมกระโปรงสั้นทรงเอสีแดง มีลายจุดขาว และสวมรองเท้าส้นสูงสีน้ำเงิน มีลายดอกไม้สีแดงน่ารักน่าชังจริงๆ อ่า ผู้เข้าประกวดหมายเลขแปด บาร์บี้คนงามของผม <laughs> เฮ้ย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  คนงามของผมไม่ใช่ของนายเว้ย โอ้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  โทษโทษโทษ โทษทีเพื่อน <laughs> บาร์บี้คนงามของเคน มาพร้อมชุดสเวตเตอร์ไหมพรมสีเขียว ที่มีลวดลาย snowman มนุษย์หิมะ และเกล็ดหิมะตกแต่งอย่างสวยงาม บนเสื้อนะครับ บาร์บี้สวมกางเกงยีนขายาวสีขาว และรองเท้าบูทสีน้ำตาลอ่อน ที่มีความสวยงามมากๆเลยครับ
เอาละค่ะ ถึงตาผู้ชายเดินแบบกันบ้างนะคะ ผู้เข้าประกวดหมายเลขเก้านะคะ เคนจ้า แฟนเขาเอง แฟนเขาเองเขิน มาพร้อมสเวตเตอร์เสื้อกันหนาวแสนเท่สีเขียว ที่มีลายตัวเค สีทองสกรีนอยู่บนเสื้อนะคะ มีแขนเสื้อสีน้ำตาลอ่อน และขอบเสื้อเป็นสีขาวแดง เป็นสีที่กลืนและเข้ากันดีกับบรรยากาศค่ำคืนวันคริสต์มาสแบบนี้เหลือเกินค่ะ เคนยังสวมกางเกงยีนสีเทา และรองเท้าผ้าใบแสนเท่สีขาวแดงค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลขสิบแล้วนะคะ หมายเลขสุดท้ายเลยค่ะ ไรอันค่ะ มาพร้อมชุดสเวตเตอร์ไหมพรมสีดำ ที่มีลวดลายน่ารักน่ารัก เป็นต้นคริสต์มาสค่ะ ที่มีดวงไฟระยิบระยับสีขาวแดง สวยงาม ตกแต่งบนต้นคริสต์มาสเต็มไปหมดเลยค่ะ และมีแขนเสื้อเป็นสีขาวเขียวค่ะ กางเกงเป็นกางเกงยีนสีดำ และรองเท้าบูทส์คอมแบทสีเทาเข้มคู่ใจของไรอันเลยค่ะ เอาละค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับการเดินแบบประกวดชุดธีมวันคริสต์มาส หวังว่าท่านผู้ชมจะชอบกันนะคะ และถ้าท่านผู้ชมตัดสินใจได้แล้ว ว่าชุดไหนที่ถูกใจท่านผู้ชมมากที่สุด ก็อย่าลืมโหวตและคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะคะ ตอนนี้บาร์บี้ขอตัวไปจับฉลากแลกของขวัญกับเพื่อนๆก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย